สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับน้องโบหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยนะคะ เสียงอะไรนะ เสียงถังกะสีเสียงดังมากเลยนะคะ ตอนนี้คือวันนี้นะคะ น้องโบหองจะพา พี่ๆทุกท่านนะคะ ไปทำปลาอะไรนะปลา ขี้ปลานะคะขี้ปลาคือเขาจะเอาปลาทำนะคะ ไม่ใช่ว่าเป็นปลาตัวอะไรนะโตไม่ใช่เป็นขี้ปลาไม่ใช่นะคะ มันจะเป็นปลาเป็นตัวๆนะคะ โอเคค่ะ บางคนที่มีปลาตัวใหญ่ก็เอาปลาตัวใหญ่ทำได้นะคะ บางคนที่มีแบบปลาเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาปลาเล็กๆทำได้นะคะ โอเค เดี๋ยวน้องหอจะพาพี่ๆทุกท่านไปดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีทำ ปลาขี้วิธีทำขี้ปลานะคะเขาเรียกว่าขี้ปลาแต่ว่าไม่ได้เอาขี้มันทำนะคะ โอเคไปเลยไปดูกันเลยนะคะ ฝนก็ตกหนักมากเลยนะคะ ตอนนี้ นี่คือเป็นที่อันใดอ่ะ มันก็เลยตกมาตรงนี้เยอะนะคะ ฝนเยอะมาก มะม่วงหล่นหมดแล้ว มะม่วงผลถีบตอนนี้ผลถีบ โอ้ยตกหมดเลยอ่ะ บรรยากาศนก เอ้าทำไมนกทำไมไม่อยู่ร่มเนี่ย <laughs> ไปดูแม่กันเลยนะคะ ตอนนี้คือแม่กำลังทำอยู่นะคะ ฝนตก <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ทันตกเลยตอนนี้ตกแล้วนะ โอ้ยอันนี้ เปียกฝนเปียกฝน
นะ
อันนี้แม่กำลังท
อ๋อ
ำขี้ปลานะคะ เอาซ้ำมันลูกอ่ะ
เหมือนกันจ้ะ
อ๋อหอย แผ่นหอยอะไรนะที่เขาล้างถ้วยนะคะ ก็คือเราจะเอาเกล็ดมันออกนะมันเป็นปลาเล็กนะคะ ก็เลยเอาอันนี้มาแบบนวดไปนวดมาให้มัน
เอาเช็ดมันก่อน
เกล็ดมันออกเนาะ
แล้วสีฟ้า
บางคนที่มีปลาตัวใหญ่ก็เอาปลาตัวใหญ่ทำนะคะ อันนี้คือปลา ป่
ฟ้าปอใหม่ ฟ้าขาวฟ้าปอใหม่
ปอใหม่นะคะ ปลาขาวปลาปอใหม่
โอ้สีฟ้าอร่อย
ทำขี้ปลานะคะ อันนี้พ่อเพิ่งได้มาสดๆนะคะ ไม่ใช่อันที่พี่สาวไปถ่ายในวันนั้นเนาะ อันนี้ได้มานิดเดียวนะคะ วันก่อนได้เป็นสองอะไรอะ สองบุ้งนะคะ ก็คือแบบยี่ๆเหรอเขาเรียกว่าอะไรอะ เอาหนุกๆแบบนี้ให้ เกล็ดมันออกนะคะ เดี๋ยวก็ไปล้างน้ำอีกนะคะ โอ้ยฝนตกหนักเลย ฝนตกฝนตก โอ้ ที่เชียงตุงฝนตกนะคะตอนนี้
มีแต่มันเป็นแล้วนะ
ก็ คือแม่เอาอะไรนะ
เอาแก๊บมันออกแล้ว
แม่เอาเกล็ดมันออกเสร็จแล้วนะคะก็
เอาขี้มันออก
จะเป็นประมาณนี้นะคะจะเอาแบบไส้มันขี้มันอะไรข้างในเนาะก็จะเอาออกนะคะ
เอาขี้ออกไว้ก่อนนี่เอาขี้ปลา
นี่ล้างเสร็จแล้วนะคะหนึ่งครั้งนะคะยังค้างอยู่นี่อีกนะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาออกนะคะมันจะต่างกันเนาะ นี่ยังมีเกล็ดอยู่นะคะ ส่วนอันนี้
ไม่
เอาออกแล้วอันนี้ยังไม่เอาออกนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันเอาอะไรนะ
ออก
ไส้มันออกเนาะ ตอนนี้แม่กำลัง โอเค
โอ้นี่นู้นตักน้ำมาใส่ข้าง ขาเอา โอ้ยอันนี้ก็ได้หรอทำโกโลทางหลังอ่ะเนาะ
นี่ไปสั้นเนี่ย
ป๋าว่ะหัวสู้ไรว่ะไอ้ไรตัว
โต๊ะมั่ว ใครได้หรอ <laughs> อยากเห็น
อ้าวป๋าสามตัว
โอ้โด ไม่เห็นเนาะ ได้ปลา
ฮ่า
3ตัวนะคะ
ถอกอันนี้ก็เลยฮะเลย
โอเคค่ะเดี๋ยวไปช่วยแม่ก่อนนะคะไม่เทแล้วเห็นนิดเดียวเนาะวันนี้ ไม่ได้เยอะเหมือนวันก่อนวันก่อนนี่เขาไปเยอะเนาะ แม่จะแบบจะทำต่ออีกแล้วนะคะ
ใส่ยังใส่ติดจำประตูมันก็ไก่ยังหนักเลยมั้ง
นี่นะคะปลาเราก็จะมาแบบ เอาไส้มันออกนะคะ
ไส้มันออกนี่นะคะ
ก็แบบทำแบบนี้นะคะ ทุกๆตัวเนี่ยโอ้เมื่อกี้ประมาณกี่โมงที่เราเริ่มทำ ประมาณบ่าย 2 โมงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้กี่โมงแล้วก็ไม่รู้นะคะทำจนเมื่อยเลย
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อกี้ช่วยกันทำอยู่นะคะอันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะไปล้างน้ำอีกนะคะ
ค่ะ
ไปช่วยกันทำ ต่อนะคะเนี่ยกว่าจะเสร็จอันที่ยังไม่เสร็จเหลือเยอะกว่าที่เสร็จไปอีกนะคะ <laughs> ถ้าเป็นปลาใหญ่นี่จะแบบไวกว่านี้นะคะ อันนี้น่าจะอร่อยเพราะมันเป็นปลาเล็กปลาเล็กๆนะคะ เขาน่าจะเอาไปทำอันนั้นได้เนาะพี่อันนั้นอะอะไรนะที่เขาตำใส่ส้มตำอะเขาเรียกว่า ปลาร้าเนาะ ตัวเท่านี้เองอะน่าจะทำได้นะคะปลาร้า ใช่ปลาร้าเนาะ น่าจะได้เนาะตัวเท่านี้
หมอเฮ็ดอะไรประเทศ
แต่ว่าทำไม่เป็นนะคะไม่รู้ว่าเขาทำแบบไหนเนาะปลาร้าเนี่ย ถ้าอะไรนะถ้ารู้อยากจะลองทำดูเหมือนกันเนาะ <laughs> เพราะว่าที่เชียงตุงเราปลาร้าไม่ค่อยเห็นขายเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
หายากนะคะน่าจะขายอยู่แต่ว่าไม่ค่อยเยอะ ค่ะ
ขายมันจะมีแต่น้ำมันกันเนี่ยโตมันหาย
ใช่มันจะมีแค่แบบน้ำมันตัวมันไม่ค่อยมีก็มีแค่นิดๆหน่อยๆเนาะ เฮ้ยปลาร้านี่มันเละหมดเลยเนาะ ว่าเละไม่เละ
บางทีหันเป็นปลา
งง บางที่ก็จะเห็นปลาเป็นตัวๆเลยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราช่วยกันทำต่อนะคะ วันก่อนก็ได้เยอะนะคะปลาที่เราไปเอาที่นาพี่
ใช่แล้วค่ะ
อันนั้นเขาเอาไปขายเนาะอันนี้คือเขาใส่ใจนะคะ
ค่ะ
ก็ วันก่อนเยอะขนาดนั้นนี่ขายได้แค่ไหนขายได้เยอะก็
30,000ไป
30,000
โอ้ทั้งหมดปลานะเนาะได้แค่30,000นะคะ30,000นะอะไรแค่นี้เองนะคะ ประมาณกี่ร้อยเองอะ
30,000ก็
กี่ร้อย
500 600
600
500-600
ใช่แล้วค่ะ
600-700อะไรแค่นี้เองนะคะเยอะขนาดนั้นคนตั้งหลายคนนะคะ คนละร้อยยังไม่ได้เลยค่ะ
ก่อน
6 คนเนาะวันก่อนอะ
ใช่แล้วค่ะ
อืม ขังหมอเขาไม่กิน
มันตอนไม่โตก็ได้จับ กันคู่
อันนี้นะคะเราก็ล้างไปแล้วน้ำหนึ่งนะคะ อันที่เราเอาไส้มันออกนะคะ นี่ ยังไม่เสร็จนะคะพี่สาวพี่แสงทิพย์กำลังแบบเอาไส้มันออกอีกนะคะนี่เราจะเอาไปตำก่อนนะคะ
มันต้องมี
หนึ่งอันนะคะ นี่สะอาดแล้ว
ล้างทั้งนี้ หมดเลย
อ๋อล้างอีกนะคะ โอ้ กว่าจะทำกิน กว่าจะทำได้นะคะกว่าจะทำเสร็จนี่ ยากพอสมควรนะคะ
หลังมาปอดกัน
ล้างให้สะอาดสะอาดนะคะ ต้องล้างหลายๆน้ำเลยค่ะ
ค่ะ
ให้มันน้ำมันใสก่อนนะคะอันนี้คือน้ำมันยังไม่ค่อยใสนะคะ
ก็ใส่กัน
โอเคเนาะเดี๋ยวเราจะไปช่วยพี่สาวทำอันนั้นต่อนะคะเดี๋ยวจะมาดูแม่ทำ ตอนที่ตำนะคะ นี่ตอนนี้นะคะแม่ก็ กำลังตำพริกนะคะเมื่อกี้ยังเป็นเม็ดอยู่นะคะ ตำให้มันละเอียดก่อนนะคะเราจะตำใส่ปลาเล็กๆนะคะ อันที่เราแบบทำเมื่อกี้นี่เนาะ ตำให้มันอ่อนเป็นใส่ไส้ก่อนไหม
เกลือพริกเลย
เกลือกับพริกนะคะเดี๋ยวเรามาดู
ก็สอบมาก็ใส่น้ำใส่หัวหอม
อ๋อถ้าแบบเรามาตำอีกรอบนึงนะคะก็จะใส่แบบ
2-3วันมาก็
หัวหอม น้ำมะพร้าวใส่ไหม
ใส่นะหอมมา
อ๋อ
พอกินมาไปเลยโคมก็ใส่
ถ้าเรามาตำเพิ่มอีกรอบก็จะใส่กระเทียมไปด้วยนะคะอันนี้เราจะตำเกลือ แล้วก็พริกนะคะแล้วก็ปลาแค่นั้นนะคะ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่าทำแบบไหน พูดไปเนี่ยคือกลัวจะแบบ ดู คิดตามไม่ทันนะคะ <laughs> โอเคนะคะก็จะตำประมาณนี้นะคะ
ซ้อมมาก็มาซ้อมก็ใส่หัวหอม
อ๋อถ้ามันเปรี้ยวมาอะไรประมาณนี้ก็มา
หอมมากก็
ตำใส่กระเทียมนะคะ นี่นะคะ
แต่ร้ายมันอิ่มการ้ายก่อน
นี่นะคะก็ล้างเสร็จแล้วนะคะอันนี้ ล้างสะอาดแล้วนะคะ อันที่แบบอะไรนะเอาไส้มันออกก็ยังมีอยู่นะคะ
เป็นมันทีนั่นได้
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
ทีนี้ร้ายเลยตีห้านะ
มีอีกเป็น
ได้เลยใส่พริกร้ายเลย
อี กหนึ่งกระมังเป็นของใจกะ <laughs> ใจเนาะ นี่นะคะก็จะตำประมาณนี้นะคะ เอาพริกใส่ เกลือเนี่ยใส่แน่เยอะกันไหม
ใส่น้ำพริกอ่ะ
อ๋อตำกับพริกเมื่อตะกี้แล้วนะคะ ก็คือจะตำแบบนี้นะคะทำขี้ปลานะคะ เราไม่ใช่ว่าเอาขี้มันทำนะคะ <laughs> เอาตัวมันทำเนาะเพราะว่าเราก็เรียกตามที่เขาพูดกันเนาะว่าเขาเรียกว่าขี้ปลานะคะ
ตัวมันตั้ง
ขี้ปลาขี้ปลานะคะ <laughs>
ซาน่า
ฮะ
ซา
ปลาซาบางคนเรียกปลาซาอะไรมั้ยกะ <laughs> พี่
ขี้ปลา
อ๋อ อ๋อคนที่อยู่ดอยอ่ะ อ๋อถ้าคนที่อยู่ดอยนี่ถ้าเราเรียกว่าขี้ปลาเขาจะไม่ซื้อนะคะเพราะเขาคิดว่าเป็นขี้มันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> ไส้มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เขาไม่ใช่ว่าเอาไส้มันทำเนาะเขาจะเอา ปลาตัวเป็นๆทำนะคะ เขาต้องเรียกว่าปลาซ่านะคะปลาสะปลาสะถึงจะซื้อเนาะคนดอย
ว่าขี้ปลาในที่สู้ว่า
ตัวตำ
พี่ของเอใส่ทั้ง
ตำให้มันแบบ
แพ็คเงินแพ็คเนี่ยทั้งหมดเลย
หอมตำมือมันอ่อนเดิมใช่ไหมตำมืออ่อนเด้อ
ตำโมตำมาอีกก็ใส่ท้องไว้ก่อนเลยกินมากกว่าซ้อมทั้ง
อ๋อตำแบบ ตำ ไม่ต้องละเอียดก็ได้เนาะตอนเนี้ย
เอาเกลือเขาก็นึกออกเรียกก็ตำแทงอ่ะ
เอาพริกเอาเกลือให้มันเข้าก่อนนะคะเพราะอีก2-3 วันก็ถ้าเราจะกินมาเนาะ
ก็ทำให้
2-3 วันนะแม่อะไรบ้างนะ
ต้อง3 วัน 4-5 วันมันก็มาซ้อมนี่ก็ใส่หัว
2-3 วัน 4-5 วันอะไรอย่างงี้นะ ก็
มาตำอีก
เอากระเทียมมาตำ ตำแบบนี้อีกนะคะเอามาเพิ่มเนาะกระเทียมเพิ่มอีกนะคะ ก็ตำแบบให้มัน เละ ตอนนี้ยังไม่เละนะคะ อันนี้ก็ทำแล้วกินเลยไม่ได้นะคะมันยังไม่อร่อยเนาะถ้ารอ2-3 วันก็จะถ้าเราใส่กระเทียมไปมันก็จะรู้สึกว่าเปรี้ยวขึ้นเนาะเปรี้ยวว่าซ้อมว่าเหมือน
หอมมากกว่าเอามาโค
ให้มันหอมขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะก็ ทำแบบนี้แล้วก็เอาไปใส่ถุงแล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ใช่2-3 วันนะคะแล้วก็มาแกะ แกะแล้วก็เอากระเทียมมาตำแบบนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาใส่ เอาไปคั่วได้เลยนะคะ อร่อยมากนะคะ
ใส่ไข่
ใส่ไข่ก็ได้ไม่อยากใส่ก็ได้ นี่ก็ยังเหลือเยอะ เหลือเพียบเลย นี่เราก็ตำเสร็จแล้วนะคะ เยอะเลยนะคะอันนี้มันเป็นปลาเล็กนะคะก็เลย รู้สึกว่าดำนิดนึงเพราะว่าตามันเยอะเนาะ ตาปลามันเยอะนะคะก็เลยรู้สึกดำนะคะเพราะว่าถ้าเป็นปลาแบบ ปลาใหญ่หน่อยเนื้อมันก็จะแบบแดงกว่านี้หน่อยนะคะ
ปลาใหญ่มันบางดีหวานเลย
ปลาเล็กนี่อร่อยแม่บอกว่าปลาเล็กนี่อร่อยแต่ว่าปลาใหญ่นี่ไม่ค่อยอร่อยนะคะ
มันบางปลาใหญ่มันอร่อย
ค่ะ
อร่อย
นี่ก็จะห่อประมาณนี้นะคะก็ดองไว้ประมาณวันสองวันแล้วก็เอามาตำใส่ อะไรกระเทียมนะคะกระเทียม แล้วก็เอามาคั่วได้เลยนะคะ
ใส่กระเทียม
อ๋อตำใส่กระเทียมแล้วก็เอามาดองไม่ใช่คือแบบมามัดไว้แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ ประมาณ2 วันอะไรอย่างนี้นะคะ ไก่เยอะพ่อไล่ไก่นะคะ โอ้ทำไปทำมาโหยุ่งหมดแล้วนะคะตอนนี้ ตั้งแต่บ่าย 2 โมงนะคะบ่าย 2 โมงถึงตอนนี้ประมาณ บ่ายเท่าไหร่ไม่ตั้งกี่โมงนะ ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาเยอะพอสมควรนะคะ ก็ ทำหลายคนเนาะถ้าทำคนเดียว1 วันน่าจะไม่เสร็จนะคะ ทำยากนะคะ โอเคค่ะ ก็น้องหวัง ขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวข้าวมากเนาะตอนกลางวันไม่ได้ทานนะคะ ค่ะก็ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ